ฝากถึงคนที่มาชวนปั่นบาคาร่า หรือ ให้โพสต์เรื่องเกมเรื่องการพนัน อยากจะบอกว่า1 ปีแล้วพี่เอาลูกเอาผัวไปจำนำไว้ยังไม่ได้เอาคืนเลยค่ะ เข้าใจนะคะ อยู่โรงรับจำนำเลยค่ะ ทุกวันนี้ยังไถ่ดอกอยู่เลย ส่งข้าววันละมื้อค่ะ ที่เหลือกินกับโรงจำนำค่ะ เข้าใจไหมคะ ไปดูคลิปพี่เลยค่ะ พี่บอกแล้วว่า พี่จำนำลูกกับผัวไว้โรงจำนำป่านนี้ไม่รู้อยู่ยังไง ยังไม่ได้ไถ่เลย ที่ทุกวันนี้ที่อยู่คือผัวใหม่ลูกใหม่ค่ะ เข้าใจนะคะรู้เรื่องนะ ทำหน้านางงามเนี่ยที่ โอ้โหเอา มิสแกรนด์
ใช่น่ะ
ซา เอาเฮ้ย เธออยู่ไหนตรงลง
เอ้ยอยู่เกาเหลา
ลาลา
แม่ชอบเกาหลีว่าเกาเหลา
กินกับเราแล้วร้อยเกาหลีไม่ร้อยคันแจ๊บ เกาเราอ่ะแซบออกเกาเราอ่ะ
เออยกเกาเหลาจะจับมือจับมือ
<laughs> บอกว่ามิสแกรนด์ไปเกาหลี ลาลาเดิน
ใช่อะปุย